พิพิธภัณฑ์เก่าที่สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมยุคบาโรก จุดชมวิวสวยๆที่ขึ้นง่ายมากๆ น้ำตกที่เป็นสีเขียวสุดชุ่มฉ่ำ และคาเฟ่ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เที่ยวได้ไรในรอบนี้ One Day Trip ที่ปราจีนบุรี
สวัสดีชาวเที่ยวได้ไรทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ ปราจีนบุรีนะครับมาเที่ยวโรงพยาบาล คืออะไร อันนี้คือเราอยู่ในเมืองปราจีนนะครับแล้วก็ตรงนี้มันมีที่ที่น่าสนใจก็คือเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์อภัยภูเบศรนะครับซึ่งมันอยู่ในส่วนของโรงพยาบาลนี่แหละภายนอกเนี่ยดูตึกเนี่ยคือถ่ายรูปสวยมากแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2452 โดยท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ เพื่อใช้เป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 5 โดยที่ท่านเจ้าของตึกเนี่ยไม่เคยใช้ตึกนี้เป็นที่พำนักส่วนตัวเลยจนตราบสิ้นอายุขัยครับ เดิมทีเนี่ยเป็นตึกอำนวยการและเป็นห้องตรวจโรคจำหน่ายยาแล้วก็ผ่าตัดนะครับ จนปี 2537 โรงพยาบาลจึงจัดทำโครงการพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยของจังหวัดปราจีนบุรีมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
นั่นไงเรียบร้อยฮะ อะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไรตึกนี้เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าด้านนอกก็จะมีเป็น ส่วนที่ จำหน่ายเขาเรียกอะไรอ่ะ พวกสินค้าเกี่ยวกับพวกสมุนไพรนะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่ออภัยภูเบศรแหละ แต่ไหนๆมาแล้วเราก็ เดินรอบๆหน่อยละกัน คือวันนี้ผมมากับที่บ้านเนาะแต่ที่เนี้ยพอดีมันแวะผ่านทางได้นะครับเราก็เลยลองมาแวะที่นี่ก่อน ยังไงใครจะมาที่นี่ก็ลองเช็คดูก่อนก็ได้นะครับว่าหลังจากนี้เขาจะเปิดเมื่อไหร่เนาะ เนี่ยฮะหลังจากที่เราเข้าไปช้อปปิ้งสมุนไพรมาแล้วเราก็ ลากน้องเรามาเป็นแบบซะนะฮะ ด้านหลังเขาก็มีเป็นน้ำพุอยู่นิดนึงนะฮะแต่แดดร้อนมากไม่ไหวเดี๋ยวเราถ่ายรูปที่นี่แป๊บเดียวแล้วก็เราไปต่อที่เขาอีโต้ นอกจากตัวตึกพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยเขาจะมีร้าน อภัยภูเบศรคูซีนเนี่ยนะครับก็คือเป็นร้านอาหารที่เป็น feel แบบวังๆหน่อยเนี่ยใครที่มาที่นี่ก็ลองไปดูที่ร้านอาหารด้วยก็ได้นะครับแต่ผมน่าจะไม่ได้ไปเดี๋ยวจะไปที่เขาอีโต้ต่อเลยนะครับอ๋อแล้วก็ในตัวเมืองของปราจีนเนี่ยนอกจากที่นี่แล้วเนี่ยมันก็จะมีพวก ศาลหลักเมืองหรือเป็นแบบอนุสาวรีย์อย่างเงี้ยก็สามารถไปเที่ยวไปสักการะได้นะครับ แต่ว่า คือด้วยความที่มากับที่บ้านแล้วมันปุบปับมาผมเลยไม่ได้ทำการบ้านว่ามันมีอะไรน่าแวะบ้างนะครับหลักๆไปเขาอีโต้กันเลยดีกว่า
ออกจากพิพิธภัณฑ์นะครับ มุ่งหน้าขึ้นเขาอีโต้ไปจุดชมวิวผาหินซ้อนกันครับ ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
นะครับเราก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่บินโดรนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มันติดเขตทหารนะครับเพราะฉะนั้นเวลาบินเนี่ยก็ พยายามให้อยู่ในเขตอุทยานเท่านั้นนะครับอย่าล้ำเข้าไปในเขตทหารเดี๋ยวเขายิงร่วงคือจุดชมวิวผาหินซ้อนในเขาอีโต้เนี่ยเราเคยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วรอบนึงแหละ แล้วรอบนี้เราจะมาซ้ำกันนะครับแล้วก็มา อัปเดตดูว่าที่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ความเขียวขจีของ ถนนเนี่ยก็ยัง สดชื่นเหมือนเดิมครับดู ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวผาหินซ้อนไม่มีใครเลย มีแค่ครอบครัวผมนี่แหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันที่มันแบบเพิ่งจบวันหยุดยาวไงนี่คือข้อดีของการแบบเที่ยวหลังวันหยุดยาวนะครับ นี่ จุดชมวิวผาหินซ้อนเนี่ยจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับนิดเดียวจริงไปดูวิวกัน
ถ้าเราขับรถต่อเข้าไปด้านในนะครับ จะมีพระพุทธทวาราวดีศรีปราจีนแบบนี้นะครับ และด้านล่างก็ยังมีอ่างเก็บน้ำจักรพงศ์นะครับ ใครมีเวลาเนี่ยสามารถเที่ยวในนี้ได้เลยครับ เราออกจากจุดชมวิวผาหินซ้อนนะครับ ขึ้นไปยังน้ำตกสาวน้อยต่อ ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงครับ ไปหาอะไรกินริมน้ำตกกันดีกว่า
คือตรงนี้มันเป็นบริเวณมันเป็นแบบเหมือนเป็นตีนเขาของเขาใหญ่แหละนะครับ แล้วก็ น้ำเป็นสีเขียวเลย นั่งกินริมน้ำตกได้เลย คือน้ำเย็นมากนะฮะแต่แดดอย่างร้อน
ออกจากน้ำตกสาวน้อยนะครับ ไปยังจุดสุดท้ายของวันนี้กันครับ เราย้อนกลับมาในเมืองกัน ไปหาคาเฟ่นั่งกันต่อครับ ที่นี่ด้านนอกเนี่ยตกแต่งให้อารมณ์เหมือนอยู่ในป่านะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยออกแนวไปทางยุโรปครับ
โอเคฮะและที่สุดท้ายก่อนกลับเรามากันที่ Forest Cafe นะครับ เป็นไงไม่รู้ผมไม่ได้หาคนในบ้านหานะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวด้านในกัน
สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะชอบร้านนี้นะ มีมุมให้เลือกถ่ายรูปเยอะจริงๆ และก็อาหารขนมเนี่ยจัดเต็มมากๆครับ ทั้งเมนูร้อนและเย็น
พอออกมาข้างนอกก็เพลงดังอีกเอาเข้าไป ไม่ได้คาดหวังเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบนี้ นี่เราจะออกมาเดินสำรวจข้างนอกนะครับ คือมุมถ่ายรูปเยอะมากทั้งข้างนอกข้างในนะครับ เนี่ย price tag ก็มา เฮ้ย <laughs> คลิปเราจะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ย คุณข้างนอกก็คือมุมถ่ายรูปเยอะมากจริง มีรถไฟแล้วมันมีเหมือนเป็นบ้านต้นไม้ด้วยเนี่ย คือมุมเยอะแล้วก็ มุมเยอะที่ถ่ายรูปเยอะทั้งข้างนอกข้างในนะครับ แล้วก็คือดูข้างในเมื่อกี้มันเหมือนมีดนตรีสดเล่นด้วยอะแปลว่า ไม่ได้เหมือนเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นแค่คาเฟ่อย่างเดียว แล้วก็ร้านนี้เขาปิดนู่นน่ะ 2 ทุ่มเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า มันคงเป็นร้านแบบนั่งชิลตอนกลางคืนได้ด้วยแหละ ดีกว่าที่คิดนะฮะเนี่ย
จบกันไปกับ One Day Trip ที่ปราจีนบุรีนะครับ ได้ครบทั้งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ อาหาร กับสถานที่ที่วิวสวยๆ และก็สดชื่นไปกับน้ำตกที่ชุ่มฉ่ำซึ่งใครมีเวลาแค่วันเดียวครับ ก็สามารถมาเที่ยวตามแบบของเราได้ครับ ขับรถจากกรุงเทพแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น และสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราเที่ยวได้ไรด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ